เอาละสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GranblueFantasy นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องการฟาร์ม Mastery Point นั่นเองครับผม Mastery Point นั้นหลายๆคนก็คงจะรู้นะเอาไว้ไปอัพตัว skill shard เนาะ นี่ ตัว Mastery อันนี้ ที่เราต้องอัพให้มันเต็มซึ่งมันจะใช้แต้มเยอะมากในการอัพต่อตัวหนึ่ง ตรงเนี้ย เราก็จะมีวิธีฟาร์มนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละก็คือ 1 การฟาร์มจาก dungeon ก็คือการปล่อย bot นั่นเอง แล้วก็ 2 การฟาร์มจาก quest quest เนี่ยมันก็จะมีพวก NPC อย่างเงี้ยที่ให้หาของเห็นไหมเราจะได้ Mastery Point ด้วยอย่างเนี้ย ซึ่งจะมี NPC อยู่บางตัวที่เราสามารถทำให้มัน repeat ได้ถือทำซ้ำ quest เนี่ยทำซ้ำได้เรื่อยส่งของไปเรื่อยถ้าคุณมีของเพียงพอนะ ซึ่งของตัวนี้มันก็ใช้เป็น shard นะผมแต่ว่าตรงนี้มันจะหลายๆคนอาจจะเจอปัญหาอยู่ที่พี่แล้ว NPC หาจากไหนเนี่ยผมไม่เจอสักตัวเนี่ย มันหาจากไหนล่ะครับ ปัญหาตรงนี้ครับผมมันคือ NPC มันจะสุ่มเกิดครับผมจะมาเรื่อยๆส่วนวิธีการรีหา NPC นั้นเนี่ยก็อาจง่ายๆคือวิธีการ เข้าเมืองอื่นแล้วก็มากลับมาเมืองเดิมสังเกตจากตรงนี้เห็นไหมด้านบนอ่ะผมจะเห็นว่า มันจะมี quest อยู่หนึ่งอันที่ผมยังไม่ได้รับใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม คอยสังเกตดูนะอันนี้ผมจะเปลี่ยนเมืองแล้วนะ จากนั้นก็กลับไปเมืองเดิม นี่เห็นไหมคุณเห็นอะไรไหมมันจะมี quest เพิ่มเข้ามาเห็นไหม เพิ่มมาจาก1เป็น3 quest เห็นไหม NPC ตัวนี้อยู่ดีก็โผล่มาเห็นนี่แหละวิธีการรีครับผม คุณสามารถเปิดรีได้เขาเรียกว่าย้ายเมืองเพื่อ reset NPC ได้ครับผมเมื่อเรา reset กลับเมืองมา NPC มันจะสุ่มมาเรื่อยๆอ๋อลืมบอกไปก่อนว่าบางคนอ่ะอาจจะลองทำแล้วแต่ว่าเฮ้ยทำไมล่ะครับทำไมมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยทำไม NPC มันเท่าเดิมยังไงมันก็ไม่มา ให้คุณไปเช็คที่ตรงนี้ก่อนนะ System แล้วก็ Game Option Gameplay แล้วก็ไปดูตรง Auto Save นะผมบางคนอ่ะจะปิด ตัว Auto Save เอาไว้นะเพื่อที่จะเขาเรียกว่าไงอ่ะ เอาไว้ รีแต่เนี่ยให้เราเปิดไว้แล้วก็ทับนะ ซึ่งตรงนี้ NPC มันจะรีมาเรื่อยๆก็รีจนกว่าเจออันนี้ก็คือ1ตัวนะที่ผมบอกนี่คือฮะ NPC ที่ใช้ฟาร์มจะได้ครั้งละ700 Mastery ซึ่งคุณก็ต้องมีตัวไฟ shard หรือ Earth Shard ส่วน dungeon ไหนที่ drop ไฟหรือ Earth Shard นะคุณสามารถลองหาดูได้นะ เนี่ยมันก็จะ เราก็สามารถรับ quest แล้วก็ส่งบนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เอ้ยแล้วสมมติว่าถ้า ส่งแล้วอ่ะ NPC ไม่มี quest แล้วทำไง กดไปที่ บันทึกของลิเลีย จากนั้นให้กด cancel กดปิดออกมา NPC ก็จะมาแล้ว quest ก็จะขึ้นใหม่แล้วตรงนี้ แล้วบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยพี่โสว่าถ้าผมลืมกด รับ quest อ่ะแล้วดันไปเข้า dungeon หรือ ไปกดเปลี่ยนเมืองพอดีอย่างเงี้ยจะทำไงดีครับ NPC อ่ะมันจะหายไหม ซึ่งคำตอบคืออาจจะหายครับผม แต่ว่ามันจะมีวิธีอยู่คือให้เราสมมติว่าเราส่ง quest อะไรเรียบร้อยใช่ไหมแล้วของหมดสมมติว่าอันเนี้ย ของหมดเลย เราพยายามรีให้ quest มันกลับคืนมาก่อนหนึ่งครั้ง แล้วเราก็ทำการกดรับ quest เอาไว้ เมื่อรับ quest เรียบร้อยแล้ว คุณจะไปไหนก็ไปเลย จะไปทำอะไรก็ได้เลยทีเนี้ย เขาเนี่ย quest มันจะคาอยู่ NPC จะไม่หายแน่นอน 100% คุณก็สามารถกดรับแล้วก็วิ่งไปหาเลยครับ ไปหาของอะไรที่คุณต้องการได้เลยนะครับผม จากนั้นคุณค่อยกลับมาส่งตรงนี้ก็คือจะเรียบร้อยแล้วคุณก็จะสามารถ ได้ฟาร์ม Mastery Point อย่างแบบกระฉูดเลยกระฉูดหูรูดเลย อันนี้คืออีกหนึ่งตัวนะครับผม จากตัวแดงกินนี้ อันนี้คือตัวที่2นะผมนะฮะมันจะมี Wind Shard กับ Water Shard นะผมที่ผมสุ่มเจอนะ นี่กดรับไว้เลย จริงๆอ่ะมันจะมีอีกตัวหนึ่งมันไม่เกิดมามันจะอยู่ไอ้ตรงหน้าทาง warp เปลี่ยนเมืองแหละ ผมจำไม่ได้ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันใช้ shard อะไรนะฮะ เนี่ยครับผม อันนี้คือหลักๆแหละ2ตัวที่ผมเจอนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเป็น3ตัว ก็พยายามหารีให้ได้นะครับผมสักตัวหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปฟาร์ม ซึ่งคุณอาจจะมีไฟ shard ไอ้คู่ไหนเนี่ยที่มันเยอะคุณก็ไปฟาร์มตรงนั้นนะครับผม โอเคนะ ตรงนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับการฟาร์ม Mastery Point ครับผม แล้วก็วิธีการหา NPC นั่นเองกรณีสำหรับใครที่หา NPC ไม่เจอนะครับผม เดี๋ยวส่วนคลิปหน้านั้นเดี๋ยวจะมีข้อมูลอะไรอัปเดตต่อไปเงี้ยเดี๋ยวก็รอติดตามชมนะผมยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมตรงนี้จะได้ให้คนอื่นได้เห็นข้อมูลเพิ่มนะ ถ้าใครใจดีก็ช่วยแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นอะไรไปละบาย